Come and fly, come and fly away with me.
ดี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการลง extension นะผมเกี่ยวกับ เปอร์เซ็นต์ค่าการโจมตีต่างๆนะผมของเกม นี่ Cryptoblades นะผม นี่ก็มีพี่ๆท่านหนึ่ง ที่เขาเอาลงไว้ในกลุ่ม Cryptoblades เนาะผมก็หาไม่เจอว่า โพสต์นั้นอยู่ตรงไหนนะผมผมเลย ต้อง มาดูไฟล์ที่ผมมีไว้แล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมหาโพสต์เจอแล้วเดี๋ยวผมจะเอาโพสต์ ไปแปะไว้ใต้คลิปให้ดูนะผม ในขั้นตอนนี้คือว่า เนี่ยปกติแล้วนะ ของเราจะไม่มีค่าเปอร์เซ็นต์การต่อสู้ว่าเรา จะต่อสู้ชนะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะผม จะมีค่าสีเขียวสีแดงนี่ก็จะไม่มีนะผมเดี๋ยวจะไปดูค่าเดิมๆกันก่อนนะผมว่าที่มาแรกๆเลยเดิมๆเลยจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะผมใน Cryptoblades นะผมค่าเดิมมาจะเป็นแบบนี้นะผมในการต่อสู้ จะมีแค่คำว่า fight นะผมแล้วก็ อะไรอะ very rarely victory อะไรเนี่ยแล้วมีค่าพลัง power แล้วก็บวก อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้นะผมก็จะมีแค่นี้นะผม ในขั้นตอนนี้นะผมผมจะ เอาไฟล์ไปไว้ใน ไดรฟ์ของ Google Drive ของผมนะผมแล้วเดี๋ยว ให้เพื่อนๆลองไปโหลดลงเนาะ นี่ผมจะเอาไฟล์ไปไว้ใน Google Drive นี้นะผม จะเป็นชื่อไฟล์นี้นะผม ผมก็จะแนบลิงก์ไว้ก็ให้มากดดาวน์โหลดดูนะครับ กับเกมนี้นะเดี๋ยวไปดู นี่จะเป็นชื่อไฟล์แบบนี้นะผม นี่ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้ว ขั้นตอนนี้นะผมเราก็ไปที่ Google Chrome เอ่อ Google Chrome ของเรานะผม เราก็ไปตรงส่วนขยายนะครับ นี่ ตรงส่วนขยายเสร็จปุ๊บเรามาตรงที่ โหลดส่วนขยายที่แตกไฟล์ไว้นะผม ผมก็ได้ทำการแตกไฟล์ไว้แล้วนะ แล้วก็ได้ดาวน์โหลดไว้แล้ว ตอนแรกเนี่ยจะเป็นไฟล์ เดี๋ยวจะให้ดู ตอนแรกจะเป็นไฟล์แบบนี้นะผมจะเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ zip นะผม ทีนี้ผมก็แตกไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปตรงโหลดส่วนขยายเนาะที่แตกไฟล์ไว้ เราก็ไปตรง ไฟล์ที่เราได้ทำการลงไว้นะผมว่าอยู่ตรงไหนเราก็ไป เรามาคลิกไปแล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะผม นี่หลังจากนั้นก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ในตรงหัวมุมนี้นะผมเราก็ไปปักหมุดมันเลย นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นเรากลับไปที่ Cryptoblade ของเรา เราก็กด เอฟ ห้า ไป refresh หน้าเว็บไปนะผม หลังจากนั้นก็รอสักครู่ ก็เลือกเสร็จปุ๊บ นี่ขึ้นแล้วนะครับผม เปอร์เซ็นต์ ค่าโจมตีเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะชนะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นเป็นอันที่เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ